ว,ว ah up, Đây, ุ้ยสบายดีพี่นอกเปิดบางเขียนขลอซขลอเลยได้ยังมาพากไนเขานะเขียยังเขียนก็ทำเขียดมอใช่างดพักอหิมพักหมพักอีุ่มมือพักอีหิมยังเคลียรบ้างอีหย่างอย่างเช่นยกีก่าน้้ำเปิดดูครับเปิดดูยังพักอีหุมกับพักติ๋ว่ เขียดค่าค้ำมาเมมีแต่เขียดค่าคำเยมแจับของขึ้เด้อจัของขึ้นเลยไย่มน้องดำกระเป๋าห่พี่เคยเ่นเขียดเขียดค่าเขียดคาคมาจูบดเอาจังลมาจูบ Nghi kia. A mấy mi nữa? A cáo nhiêu? bà hiếm cục đàn nha. Mhm. À, Mhm. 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 đây nè Mhm. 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 vậy? Mhm. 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 Mhm.

วิ่งกันแลสีตกเชี่ยงหลุดจุดวดมาเยี่ยงกั้วกั้วกับปากพอจะไปใส่ช่างช่างช่างมาแม่มาแมน กินคากระกว่ากระปากบ่จำเมื่อ,อไรเนี่ยเยี่ยเขาไปบึงคือลาพิ่นตึกแหงกจุดน,น้องเนาะเพิ่นเอาเอาเขียดขาคำกับพักอีหุงกระพักดิมาส่งหาย เขี่ยมูก็เขีข่ยขาคำแล้วน่าหน่ะจุนมุนตัวเองกำลังสิโตตอนนี้เท็กโตเอาเงินดู กินแรงกินก้องขนาดเลี้ยงไว้ยังมีปลาป่ะไปเไม่ได้อีเมลได้ยังกินพออยางน้อยนี่ร้อนนี่ใช่ใช่บางดตมมาเขียกระคำมาให้ปลายังได้กินป,ปลานีนไม่ปีงแล้วไงชุดไงชุดเนย

ถ่ายลงกำในสองนาทีหนึ่งมันเมื่อก่อนมันผ่าเมื่อ,อ,อเอเยถ่ายลงกำใ,ในสองนาทีถ่ายเคยละตอกลายยุขีรหอยเขีย,ย,ขยกกระคำบา้างลายหนึ่งเข้าไปหา,หานาไปใต้ลยมีตัวใหญ่ไปกัไปนเอาเมืไม่กี่ไา,าไปนกันค <laughs> เมื่อก่อนแจ็คปบผูกควยแต่ว่าปีนแซ่บปานิ่มปีนแซ่บป่ะปีนแซ่บมันหอมมันปลาตะเพียนนี้บอปันใดมืดในนอนี่น้องมีปลาอยู่สี่ตัวปล่อยไปช็อคมันนอยเบิรมันหน่อยวะนาอยู่ปีนจับกดจับไปมามนไม่จีบเฮ้ย แค้นกำลังมือแค้นลังมือคือดำแท้แค้นปากขาวเนาะโือรโซชิดังหมดโจหนันดำกระเป๋ายาะพี่น้องเพิ่งมาส่งเขียดให้ไม่ไงจัดทำาพายไปหาพายพไปเยื่นเนี่ยหมจัก โอ้มันมีหมักถั่วเนาะว่าสิเกียวมักถั่วมันถ้ามาหามืองเจ้าอยูมักขุ่มบอเมืออื่นก่อนมาจัดเมืออื่นยังสิมาบอกคือแบาอย่างไี้เอาบอกหมักขุ่มมืออื่นก่อนมาจักถ้าขีดกระยัเมืงเจ้าสิบแล้วไปบักไงไปบักไงไปทำกัน ปีกน้ำการปลายนำกันปีกน้ำกันก่องกับมุ้งม,งม,งมงุ้งเขาทุดเขาแพนละลายได้พิน้องเลยเอาขั้วออกบันยี่พีน่นแล้ว ชังจ้งต่อคลิปเมื่อวานเลยพี่น้องเลยมือนี่เป็นเป็นนี่เป็นมืออื่นเสาร์เป็นมือใหม่แล้วเป็นมือชันวันดีฮะมือ,ม<ะ>มอ,อยังก็เฮย้ยอ้าบุญบันฑบาตไปบ่บเฮือนหนาเจ้าเฮย้ยไ,<ง>ไปเฮือนลำเปลเจ้าไปบ่ไปเนาะ เยอะว่ะเลยมมนี Yo, ale, ่กวรแท้แค่ยย yeah, yeah, hmm? ่ได้กินเห็ดแกงเห็ดตังฟาค็ยันด้ชิ้นมีมาต่ำทียันชิ้เออได้ชิ้นมีมายานด้ชิ้หมีมนุงก่องมันก็สีสันล้วนๆๆเลียนพี่น้องเอ้ กะขอโทษขอพันธุลายะปล่อยงัวป่อยควายย่ำเจ้าๆโอ้ยเจ็บปะตอรนั้นเฮาปล่อยมันอึดหญ้าพี่น้องเอ้ยมันจ่อยหรืงัวฝ้ายก็สังเกตม่วโลมันคนบ่ตกจักเื่อตอนวัง2-3มื้อมองพายุทะล่มประเทศไทยน่ะเนาะทางเฮามีแต่มึนกับลมบ่มีฝนมันน่าสิตกมนี่เนาะ้หญ้ามันป่งอันนี้รถ ไปไปกินกินส้มดากับจอยเพราะว่ามันแห่งเละประมาณทีสิบสองสิบสามคนนะอืมสองสิบสามอืมสองการผูกอืมเอาปอกออกก่อนบ่เอา กูแหลนไปหาคู่หัอก่อน ใช่เฮ้ยตัวมันเป็นเงินบาทจะเบิ่งอยู่อืมมันหอนลาละพี่น้องก่อนลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีเหียงสกุลคนเนาะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วสบายดี